สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอวนลากปลาแบบมีเพลานะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ 3 เซน 4 เซน 6 เซน อวนลากของเรานะคะ ก็มีหลายขนาด มีตั้งแต่ขนาดตา 2 เซน 2 เซนครึ่ง 3 เซน 3 เซนครึ่ง 4 เซน 5 เซน และ 6 เซนค่ะ ส่วนความลึกก็จะมีขนาดลึก 7 ศอก ลึก 8 ศอก ลึก 9 ศอก และลึก 10 ศอก ความยาวเนื้ออวนนะคะ ก่อนลุมบน 26 เมตร ลุมบนแล้วจะใช้งานจริงได้ 18 เมตร ด้านนี้ก็จะเป็นด่างกักกั้นล้อมปลาแบบไม่มีเพลา จะเป็นด่างที่เขาใช้ล้อมปลาเพื่อหว่านแหนะคะ ด้านล่างจะเป็นลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่ว ด้านบนก็จะลุมบนให้ ลักษณะกางออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคล้ายๆอวนลากเลย แต่อวนลากเขาจะมีเพลา ด่างกักจะไม่มีเพลา เดี๋ยวเรามาดูอวนลากกันนะคะ สำหรับผืนนี้จะเป็นอวนลากปลาขนาดตา 6 เซนได้เบอร์ 6 ความลึก 10 ศอก 5 เมตร เนื้ออวนนะคะ ลึก 10 ศอก 5 เมตร ขึ้นเพลาแล้วจะเหลือเนื้อลากด้านบน 3 เมตร 20 ไม่รวมเพลา นับจากลูกโซ่ไปถึงข้าวลุมบน ส่วนความยาวเนื้ออวนที่กางออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนื้ออวนยาว 26 เมตร 13 วา ลุมบนแล้วจะใช้งานจริงได้อยู่ที่ 18 เมตร อันนี้ก็จะเป็นขนาดตา 6 เซนค่ะ ประมาณ 3 นิ้วจุ่ม สำหรับที่จะไปลากปลาตัวคัดๆ ปลาตัวใหญ่ๆ ผู้ที่ไม่ต้องการปลาเล็กนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย 6 เซน ลึก 10 ศอก ยาว 18 เมตร เดี๋ยวต่อ ตัวนี้นะคะจะเป็นเพลาลึก 90 เซน ด้านล่างติดลูกโซ่ให้ขึ้นเพลาแบบแห แต่แหเราจะหว่านเป็นวงกลม สำหรับอวนลากกางออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เวลาลูกค้าลากปลาก็จะเข้าเพลาค่ะ คัดไซส์ง่าย ปลาไม่ช้ำค่ะ เดี๋ยวมาดูไซส์อื่นกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาดตา 4 เซน ลึก 8 ศอกนะคะ 13 วาก็คือเนื้ออวนก่อนลุม ลุมและจะยาวใช้งานจริงได้ที่ 18 เมตรค่ะ ด้านบนก็จะติดข้าวลุมบนให้ แต่ว่าไม่มีทุ่นลอยให้นะคะ ใครต้องการก็สามารถใช้ขวดผูกได้ แต่ขอให้ผูกห่างๆ เป็นระยะห่างๆ อันนี้ขนาดตา 4 เซนค่ะ เนื้ออวนเนื้อเบอร์ 6 ขนาดตาก็จะประมาณนี้ ประมาณ 2 นิ้วจุ่ม ปลาดุกปลาอะไรอย่างเงี้ย 4 เซนก็จะขายดี ปลาตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นเพลาลึก 90 เหมือนกัน 4 เซนจะมีความลึก 8 ศอกกับความลึก 10 ศอก ถ้าเกิดความลึก 10 ศอกก็ขึ้นเพลาแล้วเหลือ 3 เมตร 20 ความลึก 8 ศอก เหลือ 2 เมตร 20 ค่ะ ไม่รวมเพลา ตัวนี้จะเป็นขนาดตา 5 เซนก็จะเป็น 2 นิ้วหลวมๆ ตั้งแต่ตา 3 เซนขึ้นไปนะคะ 3 เซน 3 เซนครึ่ง 4 เซน 5 เซน เนื้ออวนจะเป็นเนื้อเบอร์ 6 ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็น4เซนค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็น4เซนความลึก10ศอกนะคะ สรุปนะคะ ความลึก8ศอก4เมตร ขึ้นเพลาจะเหลือเนื้อลากด้านบนอยู่2เมตร20ไม่รวมเพลา แล้วก็ถ้าเกิดเป็นความลึก10ศอก5เมตร ขึ้นเพลาแล้วจะเหลือเนื้อลากด้านบนอยู่ที่3เมตร20ไม่รวมเพลาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอวนลากปลาขนาดตา2เซน2เซนเนื้ออวนจะเป็นเนื้อเบอร์3ค่ะ2เซนก็จะประมาณนิ้วก้อยรัดนะ2เซน2เซนครึ่งก็จะเป็นเนื้อเบอร์3ชุดเพลาลึก90เซนเหมือนกันค่ะ ความยาวรุมบนแล้วใช้งานจริงได้18เมตร หรือบางผืนอาจจะกว่านะคะ แต่เราจะบอกโดยประมาณเลยไม่ต่ำกว่า18เมตรแน่นอน นี่จะเป็นขนาดตา2เซนหรือที่เรียกกันว่ารัดก้อยอะค่ะ ขนาดตานี้สำหรับปลาเล็กปลาน้อย อันนี้ลากได้เลยค่ะ ข้อดีของเขาก็อย่างที่บอกไปว่า คัดไซส์ง่าย ตัวปลาไม่ช้ำ แต่ขอให้ลากในบ่อของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดไปลากในบ่อสาธารณะก็มีความผิดนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอวนลากปลา ขนาดตา2เซนเนื้อเบอร์3ค่ะ ความลึก8ศอก ยาว18เมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูด่างกักกั้นล้อมปลากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นด่างกักที่ติดลูกโซ่เหล็กชุบลูกตะกั่วด้านล่าง ด้านบนลุมบนให้แบบอวนลาก แต่จะไม่ขึ้นเพลาถ้าอวนลากเขาจะขึ้นเพลาค่ะ ด่างกักจะไม่ขึ้นเพลาจะมีสีขาว สีแดง สีดำ สีขาวก็จะเป็นเนื้อนิ่ม สีแดง สีดำก็จะเป็นไนล่อนแข็ง ตัวนี้จะเป็นขนาดตา3เซนค่ะ 3เซนลุมบนแล้วจะยาวใช้งานจริงได้11เมตร4เซนยาว15เมตรค่ะ เวลาลูกค้ากางออกมาก็จะกางออกมาเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ กักขึง เพื่อหว่านแหค่ะ อาจจะมี3เซน4เซน เพราะฉะนั้นลูกค้าสนใจตัวไหนก็ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่ร้านชลิตาการค้า ของเราจะมีความลึกขนาด7ศอก8ศอกและ10ศอก จะมีขนาดตา3เซนและ4เซน เนื้ออวนก็จะเป็นเนื้อเบอร์6นะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นด่างกักไนล่อนนะคะ สีแดง สีแดงจะเป็นไนล่อนเนื้อเบอร์6ไนล่อนแข็ง จะมีขนาดความลึก8ศอกและ10ศอกค่ะ ไนล่อนแข็ง 3เซนลุมบนและลูกค้าดึงตึงใช้งานจริงได้11เมตร 4เซนใช้งานจริงได้15เมตร ผืนนี้จะเป็นขนาดความลึก8ศอกค่ะ ด้านบนลุมบนให้ ด้านล่างก็ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วแต่ไม่ขึ้นเพลาอย่างที่บอกไปข้างต้น เดี๋ยวต่อไปเรามาดูด่างกักสีดำกันบ้างค่ะ แดงกับดำก็คือว่าจะเป็นไนล่อนแข็งเหมือนกัน ข้อดีก็คือว่าไม่อมน้ำ ที่ลูกค้านิยมใช้กันนะไม่อมน้ำ แต่ว่าเวลาเก็บก็จะฟูนิดนึง ถ้าเกิดสีขาวเนื้อนุ่มก็จะเป็น นิ่มๆแบบเนื้อแหเลยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีดำกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด่างกักไนล่อนสีดำนะคะ ขนาดตา 3 เซนผืนนี้จะเป็นความลึก 10 ศอก 5 เมตรค่ะ 3 เซนลุมบนแล้วยาว 11 เมตร จะเป็นไนล่อนดำ ด้านบนก็จะลุมบนให้ นี่นะคะจะยาว 11 เมตร เพราะฉะนั้นใครสนใจตัวไหนก็ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรที่ขึ้นข้างต้นนี้เลย ร้านเราจำหน่ายแหเอ็นแหด้ายอวนลากอวนล้อม ด่างกักกั้นล้อมปลาเพื่อหว่านแหนะคะ มีหลายไซส์หลายขนาด ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะ add ไลน์ก็ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ขายแหร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่งนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่พื้นที่จังหวัดชัยนาท มีหน้าร้านค่ะ หรือใครต้องการมาก็พิมพ์พิกัดได้เลย ขายแหร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง แวะเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาที่ร้านได้เลยสำหรับคลิปนี้ทางร้านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ